การต่อ แนวเชื่อมนะครับก็คือเราจะย้อนกลับไป ก่อนจุดสิ้นสุดนิดนึงแล้วก็ เลื่อนเข้ามา สลับมาซ้ายขวาซ้ายขวา รักษารูแนวซึมลึกของเราไว้ให้มันสม่ำเสมอนะครับสำหรับแนวซึมลึก นี่ครับแนวซึมลึกที่ได้ อ่า ออกอยู่นะครับแต่ว่าก็ ไม่ค่อย สมูทเท่าไหร่ ก็ถือว่าใช้ได้ แนวซึมลึก แนวแรกแนวซึมลึก ผิวหน้าไม่สม่ำเสมอกันเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าจุดที่สำคัญของแนวซึมลึกก็คือตรงที่ซึมลึกด้านใน ด้านในท่อด้านในท่อที่ให้ดูเมื่อกี้ อ่าส่วนข้างนอกเนี่ย เราก็ค่อยใช้หินเจียแต่งเอาให้มันเป็นร่องสม่ำเสมอ ก็ได้ มันเป็นปกติธรรมดาครับแนวซึมลึกมันก็ไม่ได้สวย แนวแนวแนวผิวหน้ามันก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีจุดแท็กที่เราต่อไว้มันอาจจะนูนบ้างที่เราแท็กไว้สี่ห้าจุด ตอนแรกนะครับ เราก็ใช้หินเจีย แต่ง ผิวก่อนเชื่อมแนวทับหน้า ก็จะออกมาสวยครับ นี่ แนวซึมลึก แนวแรก ผมดูรอบเลยนะครับ อ่านี่ ก็ถือว่าสม่ำเสมอกันดีอยู่ครับอ่า โอเคแนวแรกทีนี้ต่อไปแนวทับหน้าครับ ก็ถ้าใครจะให้แนวทับหน้าออกมาสวยแล้วก็ใช้หินเจียแต่ง ให้มีความสม่ำเสมอตรงนี้ลึกตรงนี้ตื้นอะไรประมาณนี้ให้มันเสมอเสมอกัน เชื่อมแนวทับหน้าออกมาจะได้สวย สำหรับผมก็ทับไปเลยครับแนวทับหน้าจัดไปเลย ไม่ต้องแต่งงานไม่มันไม่ซีเรียสเท่าไหร่ ที่แนวทับหน้าที่ผมเชื่อมนะครับก็จะ ผมก็จะเดิน ซ้ายขวาซ้ายขวา บ่อหลอมให้มันชิดอยู่ตรงแนว สุดแนวริมขอบพอดีนะครับอย่างนี้ นี้ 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 แนวทับหน้าครับ เรียบร้อยครับนี่แนวทับหน้า ถือว่าพอใช้ได้ครับ อืม เล็กบ้างใหญ่บ้าง นี่ นี่ อืม อืม นี่จุดสิ้นสุดนี่ครับ จุดสิ้นสุด